สิบนิ้วยกขึ้นวันทา ด้วยเมือง พัก ด้วยตระหนักในศรัทธา มหาศาล ได้เกิดในพุทธศาสนา มายาวนาน ไตรลักษณ์นั้นกล่อมจิตใจ ให้นุ่ม นวล ศิลปินพื้นบ้านเคยขาน รับ ดาวประดับร่วงลงดินกลิ่นหอมหวน ควันถูกเทียนเวียนวง โศกรันจวน มัวคร่ำครวญเรียกหา ด้วยอา
ชีวิตแม่เพลงอีแซวบ้านป่า สัญจรเร่ร่อนเรื่อยมาจากเล่าขวัญดินแดนกันดาร ฝากเสียงเพลงรัก ทำนองอีแซวพื้นบ้านตระเวนรับใช้ทุกงานพี่น้องทุกท่านทั้งงานใกล้ ไกล บางครั้งเหงื่อหยดรินรดเมื่อยล้า เล่นบทให้คนเฮฮา แต่ว่า ชีวิตเศร้า ใจ คนรักนี่ห่างลาล้างไม่มีเยื่อใย เขาบอกเนด้วยเขาอายผ้าจงกระเบนเพื่อนเห็นยังห่วง เพียงเพราะเราไม่ทันสมัย สาวลูกทุ่งที่หัวใจไทยไม่ใส่ว่าฟิวไม่โก้ ไม่สวยเซ็กซี่เหมือนโคโยตีหรือสาวบางโพ เนื้อหนังไม่เคยว่าโชว์เป็นลูกพ่อแก่พ่อแม่ภูมิใจ ชีวิตแม่เพลงแซวไม่เท ไม่สู้นางเอกลิเก ไม่มีพ่อยกคล้องพวงมาลัย ค่าตัวก็ต่ำบางครั้งต้องทนทำใจ เต้นกินรำกินเรื่อยไปไม่ขายศักดิ์ศรีให้ใครเขาหมิ่น ชีวิตแม่เพลงอีแซวสัญจรจากทุ่งเหล่าควันแรมร้อนไม่แน่ไม่นอนที่อยู่ที่กิน ตลอดชีวิตลูกอุทิศเป็นศิลปิน เธอทูลปัญญาท้องถิ่นอีแซวพื้นบ้านวอนท่านเมตตา ตลอดชีวิตลูกอุทิศเป็นศิลปินเธอทูลปัญญาท้องถิ่น อีแซวพื้นบ้าน วอนท่านเมตตา
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มา สาวน้อยอย่าช้าอย่าช้าหญิงชายพี่มาโอบนวลน้องจะชวนมาร้อง เพลงเล่นแม่คุณเนื้อเย็นเย็นยาใจ มามาน้องมาแม่ขวัญตาของพี่พี่มีโครงการนะดีๆนะจะบอกกันให้โครงการเพลงพื้นบ้านว่าสายทานวัฒนธรรมเมือง เชิญแม่งามข้ามมาร้องรำร่วมใจ แล้วรวมใจ
เพลงเจ้าพื้นบ้านนั้นมีมานานนักหนาเป็นเพลงปู่เพลงย่าเพลงตาเพลงยายประมาณร้อยกว่าปีตามที่มีหลักฐานที่ครูบาอาจารย์หลายหลายท่านกล่าวไว้ทั้งปู่ย่าตายายกันก็ได้บอกเรา
แล้วบอกเรา
ว่าการเล่นสมัยเก่าที่เกี่ยวกับเกียงไกรว่า
ค่านิยมไทยไทยไม่เคยเข้าแต่ซีดีเขามีเดินแบบไม่เคยดูเพลงแรปเพลงร็อกเอาไว้จะขอเป็นคนลูกทุ่งที่ลายลงของเก่าๆเพลงที่แซวพวกเราจะได้ไม่สูญ
เดี๋ยวน้องรุ่นหลังจะไม่ได้ฟังไม่ได้ยินว่า
เออแล้วได้ยิน
พอจะมีศิลปินมันจะหายลงไป
แล้ว
สัญจรสะท้อนทุ่ง
ร้องเรียกแม่เพลงอย่ามัวนั่งนะให้เพลินอีแม่มาจำเริญจะมัวรำพี่ไรจะออกก็ออกนะสีไม่ดอกจงโค
จะออกก็ออกมาสิไม่ดอกจงโคน
อย่ามาผุผุโผโผเลยแม่แพ้ตีไพ
มันเสร็จแล้วตามแม่เพลงร้องมั่งอะไรคะเนี่ย
ได้หอนที่ฮะ
ว่าเสียงใครเรียกกันว่าใครมาเรียกกันว่าแม่ใครมาหอนเรียกหาหนอว่าอยู่ที่ไหนไอ้มานิ่นกินรำไอ้มาดำกินแกบแล้วอย่ามานั่งแอบ
ทำไมมาโหดเถอะวะ
ทำไม
ตั้งแต่วันนี้พี่จะไม่หนีไปไหน
เด็กๆมันเป็นเหตุผลหรือเปล่าไม่รู้แต่ให้ค่ะ
มุกมึกหรือว่าอะไรเนี่ยที่เขาซ้อมกันมาโอเคครับลื่นไหลดีให้ครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเรียนแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นมะหมี่ให้เต็มร้อยเลยค่ะ
หายากอะเหมือนกับว่าเด็กที่พยายามจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยไว้นะ ก็เพราะฉะนั้น ให้ค่ะ
จริงๆแล้วเพลงฉ่อยเพลงอีแซวไม่สมควรที่มีกลองย้านหรือว่ากลองชุดนะครับเพราะมันมันทำให้กลบเสียงนักร้องเราต้องโชว์เสียงโชว์การร้องหรือว่าโชว์ทำนอง ตินิดเดียวครับแต่ผมให้ครับ
เยาวชนของเราเนี่ยเอาโฟกเพลงอีแซวเนี่ยมาอนุรักษ์เอาไว้แล้วร้องได้ดีทุกคนไม่ผมนี่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาทำได้
โรงเรียนเราขวัญราชบำรุงทำได้นะครับคือ
เท่นะ
แปดสิบเก้าคะแนนครับ
เขาได้มีโอกาสร่วมหลาย ๆ โครงการ มีความฝันว่าอยากจะร่วมโครงการไหนก็จะเข้าโครงการนั้นไหนลองเล่าให้ฟังที่มีโครงการไหนที่เคยร่วมมาแล้วบ้างเอ่ย
ก็จะมีโครงการแฟต้ายุวทูตค่ะแล้วก็เราก็ไปอบรมค่ะ
อ่า
เกี่ยวกับยาเสพติดค่ะของภาคตะวันตกอะค่ะ
ปีหน้ากะจะประกวดนางสาวไทยไหม
ถ้าได้ก็ดีค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะฮะถ้าขอบอกนิดนึงนะครับว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยเด็กเด็กไทยน้อยคนที่จะเห็นความสำคัญ อีกครั้งหนึ่งสำหรับน้อง ๆ ที่ดูอยู่ทั้งบ้าน อีแซวคืออะไรเอ่ย
อีแซวก็คือเพลงพื้นบ้านที่คนสมัยก่อนนะคะ
ครับ
ได้สืบทอดกันมาถึงรุ่นพวกเราแล้วตอนนี้พวกเราก็จะอนุรักษ์สืบสานกันต่อไปอะค่ะ
ใช่ นี่เราเป็นเพียงเยาวชนกลุ่มเล็กๆ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสมาออกช่องเก้าเราก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็จะเผยแพร่ต่อๆไปเรื่อยๆครับ
อ่ะได้ข่าวทีมงานบอกว่าได้ข่าวว่าคุณได้เตรียมเพลงพิเศษให้กับเราในเช้านี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะพร้อมแล้วไป
ปะทะคารมกันในเพลง ผมว่ามันมันดีนะครับ ครึกครื้นจะตายไป เอ๊ะถ้าปะทะกันนอกเพลงไม่ดีแน่ ๆ เลยผมว่าเนาะ
ได้คือเอาศอกได้ศอกเอาว่า
เออจ้าเอิงเอ้ยว่าก็เอ้ยก็กายขอขายอยู่ก็ในเล้า
อยู่ในเล้าที่ไหนเล่าอยู่ในไฮ
ลอยมา ลอยมาก็ลอยไป
เออละเหยลอยมา ลอยมา
ร่วมอนุรักษ์และสืบสานประเพณีแข่งเรือยาวทั่วไทย ในการถ่ายทอดสดศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กลับมาติดตามทันข่าวอีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
วัดสังฆารามหรือว่าวัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากที่สนามแห่งนี้นะคะห่างหายไปสิบกว่าปีเลยทีเดียว ปีที่แล้วเนี่ยกลับมาแข่งขัน ที่สองแต่ว่าที่พิเศษก็คือเป็นการเฉลิมฉลองของชาวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระชนมายุครบ หนึ่งร้อย ปีอีกด้วยค่ะนะคะว่าพิเศษจริงๆ ปีนี้เนี่ยมีการแสดงเพลงเรือด้วยนะคะคุณวิริยะที่ปัจจุบันเนี่ยหาดูยากมากๆเลยนะคะเป็นการรวมตัวกันของนักเรียนโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็โรงเรียนกันสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยดิฉันไปเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
การรับหน้าที่แสดงเพลงเรือในงานแข่งเรือยาววัดเทวสังฆารามทำให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรีและโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรีต่างตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากแม้ยามแต่งหน้าแต่งตัวก็ยังฝึกซ้อมหัดรำหัดร้องไม่ขาดปาก ซึ่งวิธีร้องเพลงเรือจะมีต้นเสียงขึ้นเออเออเออเอยและจะมีลูกคู่รับฮ่า ให้ เชียบเชียบ โดยเล่นทำนองหน่อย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 สลับการร้องไปจนจบกระบวนการเล่น
งานนี้เพลงเรือจากเด็กและเยาวชนสุพรรณและกาญจนบุรีที่ออกเสียงเหน่อแบบน่าฟังดังเจ้ยแจ้วสอดประสานกับเสียงกลับฉิ่งและตะโพนอย่างลงตัวโดยมีครูสายันโพสีทองและครูสุทธิพงษ์พรหมรสลงเรือคอยประคองการเล่นเพลงเรือของลูกศิษย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งคุณครูทั้งสองท่านต่างมีความฝันอยากให้เด็กไทยหันมาร่วมกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านไม่ให้สูญหาย
ก็อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านเอาไว้ เพราะอย่างน้อยเราก็เป็นคนไทย เราเป็นคนไทยเราก็ควรจะอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของไทยเพราะเพลงเหล่านี้ อีกไม่นาน
เวลาร้องต้องร้องให้ลงกับจังหวะพายและผู้ขับเพลงเรือหรือแม่เพลงต้องเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบที่จะหาคำหรือว่าหยิบยกเอาเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมเข้ามาสอดแทรกให้เหมาะสม คนรุ่นใหม่ไม่เพียงสร้างสีสันให้แม่น้ำแควใหญ่ในวันนี้แต่ยังเปรียบเสมือนการต่อลมหายใจให้เพลงไทยพื้นบ้านอย่างเพลงเรือยังคงอยู่
ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ร่วมสืบสานอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านของเราเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเพลงเรือเป็นเพลงอีแซวเป็นเพลงช่อยลำตัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพลงพวกนี้ผมว่ามันก็มันเหมือนกันนะ คือถ้าเราได้เล่นเราได้สัมผัสกับ ตรงนี้สัมผัสกับมันจริงๆแล้วเนี้ย ผมว่ามันมีความภาคภูมิใจนะและมีความสนุกสนาน แล้วเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแต่ก็ภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่านานๆทีมีอะค่ะ มาใหม่ๆก็ยากนะคะแต่ว่า ใจรักอะค่ะมันก็เลยไม่ค่อยยากเท่าไหร่
น่าชื่นชมว่าแม้ปัจจุบันโอกาสที่จะได้ชมการเล่นเพลงเรือจะมีน้อยลงไปทุกทีแต่ทั้งครูและเด็กกลุ่มนี้ก็ยืนยันว่าจะช่วยกันรักษาทั้งเพลงเรือและเพลงพื้นบ้านไทยกันอย่างเต็มที่ต่อไป
โครงการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครูสอนดี โดยการขับเคลื่อนของภาคีต่างๆในจังหวัด ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชนหรือสสค และมูลนิธิสดศรีสฤษดิ์วงศ์เพื่อสร้างเครือข่ายครูสอนดีครูดีในพื้นที่ให้เกิดชุมชนการเรียนรู้สำหรับครูหรือ Professional Learning Community ซึ่งเรียกชื่อย่อว่า พี แอล ซี เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนแนวการปฏิบัติดีๆของครูสอนดีที่มุ่งพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูสายันโพสีทองครูชำนาญการโรงเรียนเลาขวัญราชบำรุงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี สอดแทรกวิชาภาษาไทยและวิชาแต่งกลอนโดยใช้เพลงพื้นบ้านเป็นสื่อการเรียน สร้างกิจกรรมฝึกให้นักเรียนรู้จักคิดและสามารถแต่งกลอนได้ด้วยตัวเอง
หลังจากนำวิธีการนี้มาใช้แล้ว เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้น เพราะในกระบวนการเรียนรู้เด็กมีส่วนร่วมตลอดเวลา แล้วพอไปเรียนวิชาอื่น หรือว่าไปทำอย่างอื่น หรือไปพูดอะไรเงี้ยเขาจะพูดได้คล่องขึ้น เพราะว่าเขาจะมีคลังคำในสมองเนี่ยมากขึ้น กระบวนการคิดจะหลากหลายขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น
ก็ภูมิใจค่ะ คนที่เป็นนักแสดงอีแซวพื้นบ้านนี้ก็เป็นเพื่อนของเรา เป็นคนที่รู้จักกันนะคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่โรงเรียนได้สร้างวงอีแซวขึ้นมา แล้วก็ได้ออกไปแสดงให้คนอื่นได้เห็นค่ะ และอยากให้มีแบบนี้ต่อๆไปค่ะ
ก็ดีใจครับที่มี วงดนตรีอีแซวครับที่ได้เข้าโชว์ในที่ต่างๆครับ แล้วก็มีความภาคภูมิใจครับที่พ่อแม่พี่น้องเขาถามว่าดีไหมว่ามีวงอีแซวภายในโรงเรียนครับ ก็ดีครับ
ก็อีแซวก็ดีนะคะ เพราะว่า ได้อนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็ได้สืบสานประเพณีที่มีมานาน รู้สึกว่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรง
เขาบางทีไม่ได้เรียนหนังสือเลย อ่านหนังสือไม่ได้ แต่เวลาเขาว่ากลอนเนี่ย คำนี้เฉียบคมมาก
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่บูมแล้วก็พี่กีเนี่ยจะมาเรียนรู้การเกี่ยวกับการทำเพลงอีแซว
นักเรียนจากโรงเรียนเราขวัญราชบำรุงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องลากันแล้วล่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลงอีแซวเมืองสุพรรณตำนานเก่า ทุกวันเรามีแต่เราจะดับหายลูกอีแซวเราขวัญแผ่นดินไทย จะสืบสานต่อไปให้ยืนยงเพลงอีแซวนับวันจะสูญค่าเฮ้ลูกหลานพาไม่สนใจให้ลืมลงลูกจะขอสืบทอดเจตจำลงจะมั่นคงสืบสานกันต่อไป มรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่า เพลงปู่ย่าตายายหลายสมัยได้สืบทอดสู่ลูกหลานมายาวไกล จะดำรงฝากไว้ในแผ่นดิน